นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
พุทธังรัตนานังพุทธัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก ธัมมังรัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก สังฆังรัตนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ทุกทุกชาติเธอ สาธุสาธุเมียเขียนมาให้ เรื่องของแห้ง
อ๋อคาถาใส่คาถาเมีย
ครับ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งอย่าลองได้ออาจารย์เสียเงินเด้
ครับ
เอาจริงเลยเอาจริง
เอาจริงเลย
เอาจริงเอาจริง
พี่น้องเฮาเบิ่งนี่เอาเงินได้ซื้อ
เออลองมันคาถาเมียเสีย
อ๋อ คุณสาครสวัสดีครับ คุณบัวไลเนาะสวัสดีครับ
เอาไปเที่ยวเลยคาถาผมได้นับเด้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73
ว่า
72
3
72
70 71 72
7
73
71
อาจารย์สร้างหมู่72
72บ่
แมนก็ประมาณ 72 71
มาดีที่
หืม
73
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วบ่
เลขอยู่ละ
เลขอยู่แล้ว
เลขอยู่แล้วตัวนี้อยู่แล้วอยู่แล้ว
ตัวอยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
อยู่ท้ายรถ
ตัวใดครับ
ตัวอยู่ท้ายรถนั่นล่ะ
เด็กอยู่
ถ่ายรถ
ตัว
ท้ายรถ
อ๋อ
อยู่ดากรถนั่นล่ะ
เด็กในดากรถ
เลขรัฐบาลไทยแม่นบ่ครับ
มันเลขเล่าครับ
เลขลาว
เด็กเล่า
เลขเล่าหรือไทยไม่รู้จักแต่ว่าว่าเล่าเล่าล่ะ
เพิ่นบอกว่าอยู่ลาวๆตัวใดน้
โอ้แต่ว่าเล่า นี่ติ นี่
ไอ้นี่คือเลข
อ
เด็กยาวาด
อีกสองตัวครับ
เด็กวาดเด็กคำนวณ
เลขสองตัว
ให้สองตัวได้ไหม
เขียนทำไมไปได้ปะ
ให้สองตัวให้สองตัว
ปากกามาไหมปากกา
เขียนไว้ก่อนเขียนซุ่มอีกก่อน
สามตัวก็ให้ไปแล้วสามสี่ตัวนะ ยังสองตัวดิรูปหลังให้ผมแน่
รูปหลัง
ว่าจังนะ
หลังสำคัญมั้ง
หนาวแห้ง
หนาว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 เดี๋ยวให้บัตรสำคัญรูป
หนาว หนาวบอก
หลังก่อน ได้ลำ ยายสวยบ่อยู่
เดี๋ยว
สาธุสาธุสาธุ
72นะครับ
72 ครับ
72
ตัวครับ72
สองตัว72
ครับ
72
หลีกลาวครับลาว
เลขลาว 72
เรา 72ตัวเดียวกันกับที่นับเลย
พ่อยายการพ่อ มือสั่นมือตัวเราเอาไปเลย
72ถึงเลขนับพอดี
หืม
72ก็ถึงเลขนับพอดี
เด็กนับพอดี72
แม่น
72เลยสองตัว
72
72
ยังสั้นอยู่ตัวนี้
ลูกอีกแน่ยายการหนาวแฮง
อือฮึ
โอเค
ตาเอ้ยรัฐบาลไทยนี่เน้นตัวใดเนาะตา
ขอรัฐบาลไทยนำแน่
เน้นๆให้แน่นี่
ครับตัวแรกตัวแรกตัวแรก
ฮะ
ตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกครับตัวแรก
ตัวแรกไอ้468นี่บ่
ครับครับครับ
อยู่แม่นบ่
อยู่ครับอยู่
อยู่ตัวแรกคือ468
แต่ว่าขี่มอเตอร์ไซค์มาบวกนี่ที่มันเป็นเลขหยังแบบแต่ว่า
นี่ รัฐบาลไทย
ผมว่าเลขลาว
เหล็กเล่าบ่ที่
จากลาวเมืองไทยอะแต่ว่า มีตัวหัวยำๆนะแต่ว่ามันหนาวแฮง
หนาวแห้ง ขอให้มาอีกเด้อตาเด้อ
ไว้แคบไว้แคบไว้
อย่าน้ำว่าอย่า
หยาดน้ำ
น้ำเลย
เออกินน้ำเด้อตาเอ้ยกินข้าวกินน้ำเด้อนี่
เอาตัวนั้นเลยเป็นนะ ไหนละ 72
เออ
เปิดโลกก็ยังสวยไวอีหลีว่ะ
หื
คาถาเปิดโลกอีหลีว่ะ
เปิดโลกอีหลีเอาตัวนั้นเลย
เออกินน้ำเด้อตาเอ้ย
สาธุสาธุสาธุ
มันจังสิบ่
เออเออ
จานสั่นจานสั่น
ลมอีกหน่อยหนึ่ง
72ตัวเดียวอีกเนาะ
72
โอ้มันบ่ได้อีก
อาจารย์สั้นเลยพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้
น้ำมืดเลยบ้างเลย บ่เคยลอง
ให้ 72ตัวเดียว
ครับ
72ตัวเดียวถึงเลขนับพอดี
72ตัวเดียวครับ
ถึงเลขนับพอดี
72
มื้อนี้บ่ต้อง <laughs> ประมาณบ่
72กับ
บ่ที่ประมาณบ่มื้อ
ประมาณแล้วผม ว่าไล่ตั้งแต่70เลยนะ
ว่าอยู่ดากรถแล้วก็มา
เออ 70
ให้72ตัวเดียวเพิ่นว่า
70 71
1171เนาะ
อืม
อยู่ดากรถแล้วก็72
บ่บอก
72
72ตัวเดียว
72
เพิ่นให้72ตัวเดียวเพิ่นว่า
แต่ว่าเลขก่อนหน้านี้คืออยู่ดากรถ
อยู่ดากรถ
อยู่ดากรถอ๋อ
ดากรถกับแม่นตัวนี้
117
อืม
เหลือ72
ก็จะมีเลขนับด้วยนะครับ
จะมีเลขนับนำไหม
อืม
เลขนับในตัวใด
ผมไล่ตั้งแต่70 71 72ลงที่72ผมได้ยิน
72
แต่น่าจะเป็น71
แม่นข้อยได้ยิน71
เพราะว่าอาจารย์ได้ยินอาจารย์71แม่นบ่
เออ
ครับ
อาจารย์บอกให้หยุด71แต่ว่าผมนับล่วงมาฮอด
71
แม่น
72แม่นจังซี่เนาะ
ก็เลย
อาจารย์เลยก็เลยบอกว่า72
อืม
แต่ผมว่า ผมไล่ลงมาแต้มหนึ่ง
ครับ
คือไล่ตั้งแต่70 71 72อย่างงวดที่แล้ว
ครับ
ให้เมืองปังนะลูกเอ้ย พอจะได้ซื้อ บ้านซื้อหยังให้ อย่าไปอยู่บ้านเด้อ ตรงเลย สาธุสาธุ
นั่นเงินเสียหรอ
เงินก็ร้อยประเทศนี้
โอ้เอาใหม่ผมก็ได้ อาจารย์เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่เลยครับทั้งเรียกนับพร้อมครับหนาวยังไงเศร้าเลย
มาว่าทันได้เศร้าเลย
โอ้หนาวหนาวแห้ง
ปกติ อาจารย์สิบ่ออกอาการแนวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
ครับ มันเย็นแห้งนะ
ไอจีบอกว่าเอาทั้ง71 72เอานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับสำหรับเพื่อนบ้านมืออื่น
ครับ
นะครับ
มาเพิ่มเติมแต่72มันบ่
แม่น
แม่น
อาจารย์ลำนะครับซื้อกับวิญญาณของน้องตาน้องตาบอกว่า3ตัวนี่ให้ตัดเอาในเลข4ตัว
ครับ
ท้ายรถ
อืม
เลข4ตัวนี่ก็คือ 1171นะครับแล้วก็มือนี่น้องตาบอกว่าเลข2ตัวให้
ครับ อืม
72นะครับสำคัญตรงที่เลขแอดนับ
ก็ต้องมี
นะครับแอดสีไล่ตั้งแต่70 71
อืม
ครับ
72แต่ว่าแอดได้ยินนี่คือ71แท้ละ
71ครับ
ครับก็เลย มาจอดอยู่ที่
ครับ
ครับ
72 กับ งวดที่เมื่อวันพุธเนาะนะครับก็คือนับได้86 87 88ปรากฏว่าเลขนับนี่มันออก68
แม่น
อืม
แม่น
และออกโตกลับ ฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าถิ่ม
อืม
ครับ
เพราะว่าเลขนับ งวดที่แล้วเลขของน้องตาบอกเขาได้
ครับเขาเรียงนับ
แม่นบ่ มาเขาเลขนับ
เขาเลขนับ
ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นเลขชุดของน้องตานั่นแหละเพราะว่ามันเกิดจากพิธีกรรม
ครับ
นะครับซื้อน้องตาเนาะนะครับอ่ะนะครับนี่ก็เป็น
บางที่ก็อย่าหลงบอกเพิ่นว่า77เด้อ
77นำเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
โอน
เป็นตัวแทน11
<laughs> นะครับอาจจะมานะครับแต่ว่า นะครับถามน้องตาแล้วว่ารัฐบาลไทย
ครับ
น้องตา เน้นตัวไหน
อืม
น้องตายังเน้นที่468
468
สรุปให้อีกแน่เพราะว่ามืออื่นเฮาอาจสิบ่ได้เข้า
นี่ 468 ครับตัวนี้ครับ ครับ
นะครับ
นี่ครับนี่มันเป็น
น้องตายังเน้นที่
รัฐบาลไทย
4แมน 468นะครับแล้วก็2ตัวนี่บ่ได้มาเลขลาวเลยเด้
ครับ ครับ
43นี่
ครับ
ยังอยู่อยู่
468นี่เข้าตั้งแต่มือเริ่มแรกที่เฮาเอาเลขรัฐบาลเนาะบาวเสียงคานเนาะ
อืม ครับครับครับ
แม่น
64งวดแรกมันเข้า64แม่นบ่
ครับ
ครับ
มา98หรือ89นี่แหละ
ครับ
แม่น
แล้วก็มา 68เข้าหมดสุดโตแล้วอยู่ในรัฐบาลไทยเหลือ43
แม่น
ครับ
ที่ยังบ่ทันได้ออก
ครับ
นะครับแล้วก็เลขที่อาจารย์เดินทางไปที่จังหวัดเลย 548มามันออก5มันออก845รัฐบาลลาว
ครับ อืม
เนาะนะครับฉะนั้น
ครับ
โอ้หน้ามืดเนี่ยเนาะ
หน้ามืด
ผู้ใดสิสนใจตัวใดนะครับ
เอายาดมมาดม
ยาดมนี่วะ
ท่านผู้ชม เป็นหยังอาจาร
เอาเว้ยยามาให้เฮาเว้ย
นี่นี่นี่เอ้าหน้ามืดสิเป็นลม
ย์เป็นหยังคือจังคักแต่มื้อนี้
บ่ได้ซื้อหน้ามืดนะ
สิเป็นลม
อืม
ดมได้บ่ของข้อย
สิเป็นลมแล้ว สิเป็นลมแล้ว มานวดก่อน
บ่มาเบิ่ง
ยาดม
ห่วยจะมาเบิ่งผัวอยู่เด้อ
ยังซื้อกันน้ำ
ห่วย
มันก็ไปที่อ่านเลขนะ
พยายามเมียบอกว่าขอตายก่อน
หน้ามืดหน้ามืด
คุณอะไรนี่ยุสิตาบอกครับ
เดี๋ยวสิเป็นลมละ
เฮ้ยมืดเลย
มานวดก่อน
เคยเป็นเนี่ยบ่เคยเป็นเลย
เออบ่ได้นวดให้เด้อ
อย่าแห้งอย่าแห้ง
อ๋อเขาบอกว่า ไอ468เนาะคุณไอจีเนาะ เดี๋ยวสิหาว่าแอดบ่บอกอีกเด้
อืม
ระวังเก่านำเด้
มาเลยเขา
เออ468 498เนาะ
เออ
บ่ฮู้ว่าโอ้ยายสวยนี่บ่แม่นธรรมดาเด้
468 498ประมาณนั้น
พูดนะ
เออ
ยายสวยฟันให้แล้วโอ้
บ่ธรรมดาโอ้เห็นบ่ยายสวย
เป่าให้เลย
ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชม ของแท้
ของแท้
แป๊บที่ยม
อืมเป๊ปซี่ล้ม
เป๊ปซี่ล้ม เป็นยังไงครับอาจารย์
จานเป็นได้ฟื้นแล้วบ่
เรียกว่าหนามืด
หน้ามืดเลย
หน้ามืดเลย
ไล่ตาเนี่ย
ลายตาครับ
ไล่ตา
เออ
เอ้าบ่าวเชียงคานใช้เลขยายสวยเลขสูตรงวดที่แล้ววันพุธนั่นเล่าเข่า3ตัวเด้
เอาละไป อันบ่เช้าสิซ้ำอีก
548 เลยเด้ 845เลยเด้
ซ้ำอีกเอายายสวยเลขยายสวยตัวไหนเอาบอก FC ผมแน่
ว้ายข่อยลืมหมดแหละ
เลย
เอา
โอ้ความจำ บ่ดีว่ะยายสวย
ลืมหมดแหละ
ลืมหมดแล้วว่าซ่าน เลขยายสวยนะครับท่านผู้ชมเลขเล่าเพิ่น
ตัวไหน
ว่าน่ะมันเรียกเรา
นี่ให้4โตเลย
อืม
6929 ตัวนี้แค่ไปนะเมื่อกี้ลืมเบาได้เนาะ
อืม6929
แม่น
บางเชียงคาน
ครับ
ช่วย
6929นะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้นี่เป็นสูตรของยายสวย
โอ้เคยเป็นแบบนี้เลยเรา เย็นเบิดตัวเลย
เย็นเบิดตัวโอ้คาถานี่ดีแห้งเนาะ
แห้ง
โอ้
โอ้เปิดโลกแห้งเติบอยู่
คาถานี่ดีแห้ง เย็นเบิดโตเลย
ก็ได้มามื้อนี้ก็เอามามื้อนี้เลย
ครับสวดทันทีเลย
โอ้คาถาของเมียดีตัวนี้เสื้อเมียแล้วได้ดีสุคนได้เพิ่นว่า
สวดนี่
6929
ใช่
เลขเล่านะคะเลขเล่าวัน
เก็บไว้
จำไว้เด้อผู้ชายเฮา
จันทร์นะคะวันจันทร์
อย่าเกินเมียเด้อ
วันจันทร์เนาะค่ะ
แม่น
เกินเมีย
วันจันทร์
มันว่าไปร่อง
เสือเมียได้ดีเบิด
เสื้อเมียได้ดีหมด
โอ้เปิดโลกของเพิ่นอีหลีตัวนี้เนาะ
โอ้ครับ
จำไว้เด้อ เสื้อเมียได้ดีหมด
พุทธเจ้าเปิดโลกเพิ่นว่า
เอาของยายสวยเดี๋ยวเอามาให้ผมเบิ่งนำแหน่ของยายสวย
เปิดอีหลี เออ
เบิ่งยายสวย
นี่บ่
อันนี้แม่นอีหยังนี่
อันนั้นละ
นี่บ่
นี่แห
นั่น
โอ้
ละมาบอก
แหละเลข
6929 ของ
เพิ่มได้ตัวนี้ล่ะ
เล่า
ยายสวย
ขอปากกาเด้
มาบอกเพิ่มได้ตัวนี้
ฮะ
ค่ะ
เอายายสวยสิเพิ่มเติมแล้วเอา
เฮ็ดหยังยายสวยสิเฮ็ดน่ะ
เพิ่มเติมตี
นี่ก็บ่ธรรมดานะครับท่านผู้
ตัวไหนเนาะนี่เนาะเอา
โอ้ธรรมดาเลย
ชมเนาะ เอาอยู่เลยได้ผัวเป็นหยังมาเนี่ย
เพิ่ม
ตัวใดเนาะอันนี้เนาะ
ตัวไหนเนาะยายสวย
สิเน้นให้บ่เนาะ สิเขียนเพิ่มหรือว่าสิเน้นให้
เติม
โอ
โอ
8
้เติม
้เพิ่นให้
โอ
แปด
3ตัวเลยตัวนี้
้ให้3ตัวเลย
ให้3 ตัวเลยเติม 8 ให้ตัวหนึ่ง
แหมของแท้เลยตัวว่า
เติม8ให้ตัวหนึ่งเอา
เติม8 ให้ตัวหนึ่งครับ
แห เติม8ตัวนึง
ยายสวยเติม8ให้ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ยายสวยเติม8 ให้แล้ว
แท้เลย
โอ
เด้อ
้
เดี๋ยวคอยเบิ่งเดี๋ยวเอาถ้าผุนก่อน
เลขมื้อนี้น้องตาบอกว่าเลข3ตัวนี่ให้ตัดเอาในเลข
ครับ
ทะเบียนรถที่เพิ่นฝัน
อืม อืมครับ ครับ
1171แล้วก็2ตัวน้องตาให้
ครับ
72ยายสวยก็เลยมาเพิ่มที่8มาอีก
เพิ่ม 8อีกตัวหนึ่ง
เป็นเลข 3ตัว 728ว่าซั่น
728
เลขนับผมนี่70
ครับ
71 72
ครับ
แต่ว่าผมลงที่72ได้ยินอาจารย์บอก แต่ว่ามันน่าจะอยู่ระหว่างนี้บ่เพราะว่าผมนับเลขเร็วเนาะ
ครับครับ
ระหว่าง7 7 70 71 72เอาสามตัวนี่ท่านผู้ชมมักตัวใดก็ว่าตัวนั้นเนาะ
ไปครับ
เอานะครับ
เบิ่งน้ำแน่ประเทศนี้เอามาทั้งปีเด้อเอานี่เนาะเอาไปแล้ว
ออกแล้ว
ออกออกออก
ชอบกระจัดนะคะชอบกระจัดเป็นเลขเพื่อนบ้านนะคะ เลขเพื่อนบ้านวันจันทร์
ไม่บ่แจ้งจังใด
วันจันทร์วันที่
แต่ว่าแต่คอยบ่ผู้นี้
ยายสวยฟันแล้วบ่
31นะคะมื้ออื่นเด้
เป็นหยัง
เอาเวลาไหนนอนฟันเนาะบางทีเอ้ย
อค่ะ
เป็นหยัง
บ่ได้นอนเลยบ่
วันจันทร์มื้ออื่นเด้อค่ะ ชอบกระจัดเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง
นอนเว้นเอาบ่นี่นอนกลางเว้นได้บวมนี่มานี่ก็นอนหมดมื้อไปบ้านก็ไปนอนอีก
ได้ยินเสียงผม
เป็นตลอดที่เจ้า
นะ
อย่าฝ่าตายเร็วเด้อ
เออ
บ่มี